สวัสดีค่ะมื้อนี้ช่องสรรหามาฝากเอ่อสรรหามาฝากจากแม่ซองนะคะมื้อนี้แม่ซองนำสิ่งดีๆอีกสิ่งหนึ่งมาฝากพี่ฝากน้องมื้อนี้ก็คือการอ่าเฮ็ดดอกกุหลาบค่ะดอกกุหลาบจากใบเตยเนาะค่ะอ่าไอเป็นการดัดแปลงอ่าใบเตยใบเตยหอมธรรมดาให้เป็นใบเตยหอมที่เป็นดอกไม้ดอกกุหลาบเนาะจ้ะได้ทั้งความสวยงามแล้วก็กลิ่นหอมเนาะค่ะใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเนาะจ้ะไปถวายพระขึ้นหิ้งพระหรือว่าอ่าใส่ในหน้ารถใส่ในห้องน้ำห้องหยังได้เบิดจ้ามีกลิ่นหอมเนาะค่ะดัดแปลงไปใช้เนาะจ้าเฮ็ดกันเลยจ้าสองก็สิมีวิธีมาบอกเนาะจ้าว่าเฮ็ดจั่งใดบ่ให้ใบเตยอ่าแตกหรือว่าให้แตกน้อยน้อยที่สุดเนาะจ้าอ่าถ้าเราตัดใบเตยมาใหม่ๆส่วนมากมันสิแตกเนาะเอ่อเพิ่นก็สินำไปตากก่อนแล้วเราเฮ็ดจั่งใดถ้าเราบ่ได้ไปตากแล้วก็บ่อยากให้มันแตกเนาะบ่อยากให้มันแตกหลายจั่งซี้เนาะจ้ะเราก็มีวิธีมาบอกก็คืออันนี้ก็คือด้านหน้าของใบเตยเนาะอันนี้ก็คือด้านหลังของใบเตยถ้าเราเอาด้านหน้าพับเข้ามาหาตัวเจ้าของเนี่ยเอาด้านหน้าเข้ามาทางนี้เนาะจ้ะอ่าใบเตยสิแตกแตกหลายเนาะจ้ะแต่ว่าถ้าเราพับด้านหลังเอาด้านหลังเข้ามาหาตัวเรานี่ใบเตยสิแตกหน่อยเนาะจ้ะก็มีแค่นี้ที่เราหลีกที่เราสิหลีกเลี่ยงการแตกของใบเตยถ้าเราบ่ได้ตากใบเตยเนาะจ้ะก็เราก็มาต่อเฮ็ดต่อเลยเนาะจ้ะเราก็กะว่าอันนี้ก็คือช่อดอกของดอกกุหลาบเนาะค่ะเราก็มาพับพับไปด้านหลังเนาะจ้ะพับใบเตยไปด้านหลังนี่จ้ะประมาณสี่สิบห้าองศาเนาะโดยคร่าวๆเนาะแล้วก็เราก็มาพับตรงนี้เข้ามาเข้ามาข้างในเนาะจ้ะเข้ามาจั่งซี้เนาะจ้ะด้านซ้ายของใบเตยนี่แล้วก็ข้างบนส่วนนี้ก็เราก็สิพับขึ้นลงมาครึ่งครึ่งใบเตยนะคะนี่ค่ะแล้วก็เราก็สิทำการหมุนแล้วก็เราก็มาหมุนเนาะจ้ะหมุนเอาเกสรมันเนาะจ้ะหมุนเอาเกสรหมุนหมุนเอาจากสามรอบเนาะจ้ะสองสามหลังจากที่เราได้เกสรแล้วเนาะจ้ะเราก็สิมาเปลี่ยนเปลี่ยนมือโดยการซุบให้ก้านของดอกกุหลาบนี่เข้าไปอยู่ในมือเราเนาะจ้ะสองนิ้วนิ้วโป้งนี่นิ้วโป้งนี่เราก็ใส่กดกดตรงเกสรของดอกกุหลาบนะคะให้มันกระชับเนาะจ้ะจากนั้นเราก็สิพับพับใบเตยไปข้างหลังเนาะจ้ะพับแล้วแล้วเราก็สิหมุนหมุนเข้าไปพร้อมเนาะจ้ะตอนแรกๆมันก็สิทรงดันๆมือเราแหน่จักหน่อยจ้ะแล้วก็พับไป พยายามพื้อ พื้อใบเตยให้มันเต็มใบอยู่ตลอดนะจ๊ะ นี่มันจะบ่แตกนะจ๊ะ อันนี้แม่สองปาดไม้มาอยู่เลยจ้ะ ปาด พื้อ นิ้วโป้งนี่ก็กดไว้นะจ๊ะ กดเบาๆนะจ๊ะ เราก็แต่งเอานะจ๊ะ เราจึงได้เหลี่ยมน้อยเหลี่ยมใหญ่ จ้ะ พยายามพื้อใบเตยออก จ้ะ นี่ ถ้าเราเอาดอกซ้ำนี่เนาะใบเตยพอ ใบเตยมันบ่ยาวถ้าเราเอาดอกซ้ำนี่ก็คือเราก็พับใบเตยตรงส่วนนี้ลงลงไปหาก้านดอกอีตัวนี้เนาะให้มันรัดคอของก้านดอกไว้เพื่อกระชับดอกไว้นำบ่ให้ดอกดีดเนาะ แต่ว่าถ้าเราอยากได้ใหญ่กว่านี้ ถ้าเราอยากได้ใหญ่กว่านี้ดอกดอกกุหลาบดอกใหญ่กว่านี้เราก็ มาต่อดอก ต่อดอกเนาะ วิธีการต่อ หาใบก่อนพี่น้อง วิธีการต่อเนาะพี่น้องเราก็ได้ ใบเตยมาแล้วเราก็มาทำการ ตัดตรงส่วนที่แข็งๆออก เนาะ แล้วก็เราตัดได้รูป แหลมๆจังซี่ปลายแหลมๆตรงนี้เนาะจ้ะเราก็สวมเข้าไปในนี้สุบเข้าไปในนี้ สุบเข้าไปในใบใบแรกนะจ๊ะ อ่ากะว่ามันพอดีแล้วก็หักเลยพี่น้อง หักเลยค่ะ เราก็สิได้ดอกใหญ่ ตอนนี้ ช่วงต่อยใหม่มันก็สิทรงแข็งๆเราก็พยายามกด กดให้ให้มันได้รูปเนาะ กดเข้ามาพับเข้ามาคือเก่าเนาะจ้ะ จั่งซี้พี่น้อง เราก็แต่งเอานะจ๊ะ แต่งเอา ตกแต่งให้ตามใจเราละ หาเหลี่ยมหามุมของมุมมุมกลีบดอกนะจ๊ะพอประมาณพอประมาณเหลือซ้ำนี้เนาะแม่สองสิเหลือเวลาอยู่ เราก็ ถ้าเราเฮ็ดวิธีโดยการเราบ่ได้ใส่หนังยางรัดหรือว่าใส่ด้ายมัด ตรง ของใบสุดสุดมันนี่เนาะตรงดอกสุดนี่เราก็ใส่วิธีการพับ พับเข้าไปจั่งซี้พี่น้อง พับเข้าไปพับพับใบเตยให้เข้าไปกอดกับ ก้าน ก้านของดอกกุหลาบ อันนี้ก้านมันเนาะ นี่เราสิเห็นตรงนี้ เราก็พับให้มัน พับเข้า ให้มัน หุ้มไว้อะ หุ้มไว้บ่ให้มันดีด นี่จ้ะ เป็นการรัดคอ รัดคอก้านของดอกไม้ไว้เนาะ แล้วเราก็มาทำการ ฉีกอีตัวนี้ ฉีกนิดนึงพี่น้อง อันนี้คือในกรณีที่เราบ่ บ่ใส่หนังยางรัดเนาะ ถ้าเราใส่หนังยางรัดหรือว่าใส่ด้ายเราก็เคียนเคียนเกี่ยวเกี่ยวเอาเลย อันนี้คือเราอยากได้ใบ ใบ อยากได้ใบตกแต่งดอกนำ เราก็ดึงให้กระชับขึ้น ดอกก็สิบ่ดีดบ่เด้งแน่นเลยพี่น้องแน่น นี่ความแน่น อันนี้มันยาวไปใบสอยอีก เราก็มาแต่ง อยู่ที่เราค่ะ ก็จะได้ดอกแบบนี้ดอกใหญ่ ดอกกุหลาบใหญ่ จ้ะ เวลาลอยกระทงเราก็พับ ใส่กระทง ขายดีพี่น้อง เบิ่งอีกรอบนึงนะจ๊ะ จักดอกนึง พับไปเลย ใส่หนังยางรัด ง่ายๆจ้ะ ง่ายๆ เมื่อเราพับได้แล้วเราก็สิได้ดอกกุหลาบเนาะค่ะ นี่ดอกกุหลาบ นี่บ่แตกเด้อพี่น้อง จ้ะ บ่แตก ผู้ใดอยากเฮ็ดก็นำเคล็ดลับนี้ สูตรนี้ไปใช้เนาะค่ะ เป็นการดัดแปลงเนาะค่ะ เราสิดัดแปลง จากใบเตย ใช้งานได้หลากหลายขึ้นมาอีกเนาะจ้ะ บ่ว่าจะเฮ็ดใส่กระทงหรือว่า เฮ็ดใส่กระทงก็แฮ่งงามเนาะจ้ะขายง่าย สำหรับคนที่เป็นแล้วรู้แล้วก็เลื่อนผ่านไปได้เนาะจ้าเพราะว่าแม่สองก็มาแชร์ประสบการณ์มาแชร์เคล็ดลับนิดๆหน่อยๆหรือว่า เคล็ดลับ ส่วนนี้ให้กับคนที่บ่ทันได้ บ่ทันได้รู้เนาะจ้ะบ่ทันได้รู้บ่ทันได้เป็นเนาะจ้ะ อ่า ก็ติดตามแหน่เด้อจ้าติดตามว่าคลิปหน้าแม่สองสิ อ่าหาหยังสรรหาหยังมาฝาก อ่าพี่ฝากน้องเนาะค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ พอส่ำนี้ค่ะสวัสดีค่ะ